สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับมิสนงรักทิพย์แสนพรหมนะคะ วันนี้เราจะมาดูการสมัครอีเมลกันนะคะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนเข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอนักเรียนพิมพ์คำว่า Google เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ ให้นักเรียนพิมพ์ตรงนี้นะคะ Gmail พิมพ์ Gmail แล้วให้เลือกคำว่าสมัคร Gmail นะคะ ให้เลือกคำว่าสมัคร Gmail ตรงนี้นะคะ G M A I L นะคะ เลือกที่สมัคร Gmail พอนักเรียนเลือกที่สมัคร Gmail แล้วนะคะ ให้นักเรียนมองหาคำว่าตรงนี้นะคะ สร้างบัญชี Google ของคุณนะคะ สร้างบัญชี Google ของคุณตรงนี้นะคะ สร้างบัญชี Google ของคุณตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอนักเรียนกดเข้าไปแล้วทีนี้มันก็จะให้เราใส่ชื่อนะที่นี้ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ นักเรียนใส่ชื่อของนักเรียน อันนี้ของมิสใส่ชื่อและนามสกุล หลังจากนั้นนะคะ Gmail มันก็จะใส่ตัวนี้ให้เราเองอัตโนมัติ หรือนักเรียนจะตั้งชื่อเองก็ได้ แต่บางครั้งพอตั้งชื่อเองมันจะยาก อันนี้คือมิสให้มันเหมือนกับว่ามันแรนดอมตัวหนังสือให้เราเลย มีก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นจริงๆมิสมีเมลอยู่แล้วแหละ อันนี้คือสมัครให้นักเรียนดูนะคะ นี่มันก็จะขึ้นตัวนี้ให้อัตโนมัติ บางทีเราสมัครหลายรอบมากเลย มันก็จะขึ้นตัวนี้ให้เราใช้ตัวนี้เลยได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้มันมีให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้มันมีให้อยู่แล้วเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนมาดูที่คำว่ารหัสผ่านนะคะ ให้นักเรียนใส่รหัสผ่านแล้วก็จำแล้วก็จดด้วยนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะคะ พอนักเรียนใส่รหัสผ่านตรงนี้แล้วก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งให้นักเรียนมาที่ตรงนี้นะคะ คลิกคำว่าถัดไปนะคะ กดคำว่าถัดไปต่อเลยนะคะ อ้าวพอกดคำว่าถัดไปเสร็จแล้ว มันก็จะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ มีอีเมลสำรองไหมไม่มีนะคะ แต่ทีนี้ตัวนี้นะคะ วันนักเรียนใส่วันเดือนปีเกิดตรงนี้นะคะ เดือนตรงนี้ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดอันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องใส่เป็นปี สองพัน ใส่ สองพัน เลยนะคะ มันจะตามเป็นคริสตศักราชนะคะ ให้นักเรียนใส่เป็น สองพัน เลย เพราะว่าถ้านักเรียนใส่ตามความเป็นจริงเนี่ย อายุนักเรียนมันไม่ถึง สิบห้า ปี มันจะไม่ให้นะคะ ให้นักเรียนแก้ตรงนี้เลยนะคะ แก้ให้เป็น สองพัน เลยนะคะ มันจะได้เป็นปีคริสตศักราช เพราะว่าปีนี้ปี ยี่สิบสอง นักเรียนจะอายุ ยี่สิบสอง นะคะ ถ้านักเรียนใส่ตามความเป็นจริง เขาจะไม่ให้ ให้นักเรียนแก้ตรงนี้เป็น สองพัน เลยนะคะ ตรงนี้นะ แก้เป็นปี สองศูนย์ศูนย์สอง เป็นคริสตศักราชนะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ นี่นะคะ อันนี้มิดก็แก้แล้ว อันนี้มิดต้องแก้เป็น สองพัน แก้เป็น สองพัน มันถึงจะให้ นะคะ ต้องแก้เป็น สองพัน นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เพศแล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะคะ เลือกที่ตรงนี้ถัดไปนะคะ อ่า นี่มีแก้ให้ดูแล้วเห็นไหมคะ ต้องแก้เป็น สองพัน ตรงนี้นะ เนี่ย นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ แก้เป็น สองพัน ด้วย ไม่งั้นมันจะสมัครให้ไม่ได้ อ้าว ทีนี้ก็ได้แล้ว นี่ไงคะ มันก็จะบอกเราว่า เออ คุณได้เบอร์เมลของอันนี้ของเบอร์เมลของมิสนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้เบอร์เมล เมลที่สี่ เมลที่ห้าของมิสละ มีหลายเมลมาก อันนี้สมัครให้นักเรียนดูนะคะ หลังจากนั้น อ่า นักเรียนก็มาที่ตรงนี้นะคะ Gmail มาคลิกที่ตรงนี้นะคะ มาคลิกที่ตรงนี้นะคะ มาคลิกตรงที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า Gmail ตรงนี้นะคะ อ่า เลือกที่ Gmail หลังจากนั้นทำยังไงต่อ หลังจากนั้นให้นักเรียนมาที่ตรงนี้ค่ะ เขียนจดหมายนะ เขียนจดหมายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไปหาตัวเองนะ ไปเขียนหาตัวเองนะคะ เขียนไปหาตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนมาที่ตรงนี้ พอไปเลือกที่ตรงเขียนจดหมายแล้ว มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่เบอร์เมลตัวเองตรงนี้ค่ะ เบอร์ที่มันให้มาไงที่เราสมัครได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือพูดง่ายๆคือส่งเมลไปหาตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อว่าทดสอบอีเมล อันนี้มีก็พิมพ์คำว่า Hi ทักทายธรรมดา แล้วก็เลือกคำว่าส่งนะคะ เลือกคำว่าส่งนะคะ หลังจากเลือกคำว่าส่งเสร็จปุ๊บ เราก็ไปเช็คสิคะ เช็คตรงกล่อง กล่อง กล่องจดหมายของเราอ่ะ มันมีจดหมายที่เราส่งไปเมื่อกี้ไหม มี นี่ไง นี่ไงคะ ที่เราส่งไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ฉันก็คือตัวฉันเนี่ย เมื่อกี้นิมิตลองส่ง ส่งเมลไปหาตัวเองก็นี่ไงขึ้นแล้วทดสอบเมล อ่า ก็แสดงว่าเรามีเบอร์เมลเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ทำได้ไหม อ่า ทำไม่ได้ลองดู ลองดูคลิปใหม่อีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาทักมาหามิตอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ